แม่ภูกระดึงพ่อดำภูพาน
น้อยครับน้อย
พ่อดำภูพานเลือดร้อยได้จากศูนย์นะครับดำภูพาน เกิดมาเป็นเจ้าสนิมแดง อายุ7 เดือนเนาะ
7 เดือนครับ
น้ำหนัก2.5 โลนะครับ
เป๊ะ มันน้ำหนักมันทำนี้มั้ง
สวัสดีครับวันนี้ก็มาดู กระต่ายลูกผสมดำภูพานลูกผสมระหว่างภูกระดึงนะครับแม่ภูกระดึงแล้วก็ พ่อดำภูพานเกิดมาเป็นเจ้าสนิมแดงนะครับนี่
มีตัวเดียวในโลก
มีตัวเดียวในโลกครับตอนนี้ อายุสักเดือนวะ
7
7 เดือนนะครับ
เดือน
เห็นมี FC อยากดูน้ำหนักว่าเท่าไหร่นะครับมาดูกัน
7 เดือนเดี๋ยวนะ
โอ้ย2 โลอยู่ที่นี่นั่น
2 โล 5บ่โล 6นั่ง นี่นั่งดีนั่งดีนั่งดี นั่งดีๆน้อยน่ะมี นั่งดีนั่งดีนั่งดีโชว์หน่อย
ดีๆรักดีๆโอ้ย2 โลครึ่งมันนะ
2 โล 2 โล 5
2 โลครึ่ง2 โลครึ่งนะครับ
นั่งดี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 
สวยงามนะครับนี่
นั่งดีๆหน่อย
จริงๆมันต้องเสื้อกากอะไร
เนี่ยโอเคแล้ว โอ้
เข้ากรงอย่างเดียวเลย
โห
โซ่โตได้กับพี่ได้เนาะ นะ สนิมแดงนะครับสนิมแดง
เดี๋ยวเอาไปยืนอยู่หันก็ได้ครับ
โอ้เวทีอยู่นี่นะ
มีที่ครับ
<laughs> เวทีอยู่นี่นะ โชว์เนี่ยเฮ ดื้อไหล
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แม่ภูกระดึง อย่าเอากงอย่างเดียวเลย แม่ภูกระดึงพ่อดำภูพาน
หน่อยครับหน่อย
พ่อดำภูพานเลือดร้อยได้จากศูนย์นะครับดำภูพาน เกิดมาเป็นเจ้าสนิมแดง อายุ7 เดือนเนาะ
7 เดือนครับ
น้ำหนัก2.5 โลนะครับ
เป๊ะพอดี
สวย ต้องลองผสมนิวซีแลนด์ไว้เนาะมันเป็นเดือนเนาะ
เรียกแมนครับ
มันต้องเป็นสีนี้ละ
เนี่ยผสมตัวนี้ได้ดำเยอะดำตัวนั้นบอกเนี่ยรู้
บ่ อ๋อดำบ่
เนี่ยรู้มันเลย
อ๋อ
เนี่ยรู้มันนะ
นี่
ไอ้ลูกมัน8
สี
ตัวนะ
นะครับนี่คือลูกผสมดำภูพาน กับแม่ภูกระดึง
ไอ้พอของมะไผ่นะนี่นะ
พ่อดำภูพานนะครับแล้วก็แม่ภูกระดึง ออกมาสีนี้เลย ปีโหลดเยอะโอ้ยอย่าเอาแต่กงเลย
ปิดละครับ
<laughs> ไปดูลูกครับ
ดูลูกมาดูลูกนะ
เหาะวะ โอ้ยแย่เฮานี่ก็ได้นี่
พออยู่ข้างหน้าครับ ระวังสังกะสีด้วยลุกขึ้นมาเลยแล้วลืม ต้องเตือนได้บ่อย
เปิดอยู่วะ
จกมาเลยแล้วครับนี่ดิ พี่เดือดดิ
นี่คือผลงานที่ได้ นี่คือลูกมันได้เนี่ยได้4ตัวป่ะ
สี่ได้8ตัว4 2
8ตัว4 2
เหมือนครับ
ก็ออก มาได้
ออกมามีดำมีดำ
ตัวนี้ได้แม่นะครับได้แม่เอาไปประมาณแม่
มีดำ2กับ
มีดำ2
เจนึง
เสียไป1นี่ฮะดำ2ดำมืดเลย นี่คือลูกเจ้าสนิมนะครับ
ดำคล้ายๆนะ
ครับ
น้ำหนักเริ่มดีแล้วได้หน่อยกิโลแล้วได้น่ะ
ก็ น้ำหนักที่ว่าใช้ได้นะครับ
ประมาณ2 เดือนนิดๆ
ครับก็ชั่งให้ดูแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับนี่คือลูกเจ้าสนิมนะครับนี่ สีนี้สวยเลยนี่โอ้ยลาย
เดี๋ยวยกมา
ผมเป็นเสือ
เดี๋ยวนี้คือได้เสือ
เนี่ย
หน้าตา
ว้าว
ได้แต้มมันอ้อ
ได้นี่นะ
ได้แต้มมันอ้อ
ใช้ได้ใช้ได้
ตัวใหญ่ด้วย1.1
1.1นะครับ 1.1
1 กิโลแล้ว
โลกว่า สวยงาม ก็ชั่งให้ดูแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม